อัตราการเกิดโรคมะเร็งสมัยนี้เยอะมากๆ มันไม่ใช่แค่คุณทานของทอดของปิ้งของย่างแล้วมันจะไปก่อมะเร็งของแปรรูปเนี่ยตัวดีเลยเป็นสารก่อมะเร็งชั้นยอด และที่น่าตกใจอีกหนึ่งอย่างไม่ใช่แค่สารเคมีที่ทำให้คุณเป็นมะเร็งได้นะ สิ่งที่น่าตกใจคือน้ำตาล หลายคนอาจจะรู้ว่าน้ำตาลทำให้คุณเป็นเบาหวาน แต่มีกี่คนที่รู้ว่าน้ำตาลเป็นสาเหตุของโรคอ้วนโรคเรื้อรัง ความดันไขมันมะเร็งสมองเสื่อม เพราะมันจะไปกระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกายเลยนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าอักเสบหมดเลย แน่นอนเวลาเซลล์เราอักเสบเนี่ยจะเสื่อมลงเร็วมากแล้วคุณจะแก่เร็วมากๆ แก่ติด speed เลย เอาความลับในหนังสืออีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กมาบอกอีกละ เพราะว่าน้ำตาลก็คือหนึ่งในความลับของเล่มนี้เหมือนกัน ที่ถ้าคุณหยุดหรือลดปริมาณลงได้ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทานนะทานได้ ถ้าคุณอยู่ในช่วงแรกคุณก็ทานหวานน้อย แล้วค่อยๆลดไป ถ้าคุณเลิกได้มันจะเป็นผลดีกับสุขภาพคุณระยะยาว มันสำคัญมากๆกับคนที่อยากมีหน้าที่เด็ก อยากชะลอวัย อยากอายุยืน ไม่อยากเป็นโรค โดยเฉพาะโรคมะเร็ง ถ้าเลิกแล้วคุ้มมาก เพราะหมอเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่เคยติดหวานเหมือนกัน ผลลัพธ์ก็คือตัวเองเนี่ยปวดท้องประจำเดือนทุกเดือนปวดแบบอ้วกแตกอะทำให้หมอเฟิร์นเนี่ยหน้าไม่ใสด้วย เวลาทานหวานเยอะๆเนี่ยน้ำตาลมันไปทำให้ร่างกายคุณอักเสบ แน่นอนว่าสิวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รูขุมขนคุณอักเสบทำให้เกิดเชื้อโรคเกิดหนองสีขาวนั้นขึ้นมา ดังนั้นการลดน้ำตาลก็เลยจะไปทำให้คุณหน้าใสขึ้น ข้อนี้นี่เป็นเคล็ดลับที่ราคาถูกมากๆที่จะทำให้คุณชะลอวัย และมันจะคุ้มค่ากับคุณมากที่สุด ถ้าคุณได้รู้ทั้ง 21 เคล็ดลับในหนังสือที่หมอเฟิร์นเขียน และมันไม่ใช่แค่อีบุ๊กธรรมดานะ ในบางบทจะมีวิดีโอให้คุณสแกนด้วย ถ้าใครสนใจอยากอ่านแบบเต็มๆก็ไปสั่งซื้อได้ เพราะว่ายังมีราคาพิเศษอยู่ ปกติเล่มนี้990 บาท ถ้าคุณมาจากไลฟ์นี้นะ หมอเฟิร์นให้พิเศษเลย เหลือเล่มละ 690 บาท คนที่สั่งไปก่อนนะเขาได้ราคาพิเศษมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาน้อยใจ ก็เลยเดี๋ยวหลัง 15 จะปรับราคาขึ้นแล้ว